มาตามหา ตามหาอยู่ไหนเอ่ย super hero ของเรา มาใน Spider man นะ เรามา นี่ครับ บรรยากาศงานวิ่ง มาด้วยกันปะครับเนี่ย มากับ super hero ป่ะ มาแล้วเจออ้าว super hero สวัสดีครับนั่นไอ้ Spider man นะครับ โอ้โห มางานวิ่งเขาด้วยนะครับ วันนี้สัมภาษณ์มาจากไหนครับ Spider man มาจากอเมริกาเปล่า
รายงานตัวด้วยนะครับ
โอ้สุดยอด มาวิ่งด้วยนะครับ วิ่งกี่โล Spider man
วันนี้10 กิโลครับ
10 กิโล ทำเวลาได้
ทำเวลาได้ประมาณ ชั่วโมง 5 นาทีครับ
โอ้เยี่ยมแล้วไม่ได้หอบมานะ โอเค Spider man มาจากฮอลลีวูดเลยนะครับ นี่